สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ กับครูนพพลวิบูลย์วงศ์นะครับ วันนี้มาติวที่นอกสถานที่นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ก็ระหว่างรอ นะครับ รอแม่บ้านมาสอบอาชีวะนะครับ ก็ <laughs> มานั่งรอนะครับที่ บริเวณ กำแพงคูเมืองนะครับ สวยงามมากนะครับ นะ นะครับ นั่งอยู่บนกำแพงนะครับ เป็นคนกำแพงเพชรและนั่งอยู่บนกำแพง นะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงชีตที่ สิบสอง นะครับ จะติวชีตที่ สิบสอง แล้วก็จะเป็น part ที่สามนะครับของชีตที่ สิบสอง เนาะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีเนื้อหาอะไรนะ ลุยเลย นะครับ มาถึง part ที่สามนะครับของ ฮาร์ดแวร์นะครับ เรื่องฮาร์ดแวร์และก็สถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า มีสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นด้วยนะครับ ที่จะคุยเรื่องฮาร์ดแวร์เนี่ยคุยไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ามาดูรูปสีเหลืองๆนี้นะครับ อันนี้ได้มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ฮามิโม ดอท คอม นะครับ ขอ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 บคุณภาพด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือวงจรของ ซี พี ยู นะครับ ที่มันทำงานเนาะ มี start นะครับ start ก็เลย fetch นะครับ fetch ก็คือดึงข้อมูลจาก หน่วยความจำมาเก็บไว้ที่ register นะครับ หลังจากนั้น fetch เสร็จปุ๊บก็มีการ execute นะครับ execute คืออะไร execute ก็คือ อ่าการที่ดำเนินการตามคำสั่งนะครับ หลังจากนั้นก็ เอามา เก็บไว้ที่อะไรครับ เก็บไว้ที่ register เหมือนเดิมนะครับ ก็คือขั้นตอน fetch เนี่ยนะครับ fetch ก็จะมีการ ดึงข้อมูลมาเก็บไว้ใน register นะครับ register พอเก็บปุ๊บนะครับ ก็จะมีการ decode นะครับ decode ก็คือการถอดรหัสคำสั่ง พอ decode เสร็จปุ๊บก็ส่งมา ที่ เอ แอล ยู เอ แอล ยู ก็จะทำการ ทำตามคำสั่งนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บก็เก็บนะครับ เก็บไว้ใน register หรือ cache หรือ RAM อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ที่ register แล้ว register ก็จะส่งมาให้ cache cache ก็ส่งมาให้ RAM นะครับ อ่า โอเค อันนี้เบื้องต้นเนาะอ่ามาดูกระบวนการทำงานนะ หัวข้อที่ สองจุดสาม นะครับ กระบวนการทำงานภายใน ซี พี ยู นะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ จะต้องทำตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ในหน่วยความจำนะครับ โปรแกรมอยู่ที่ไหนถ้าเกิดข้อสอบถาม เราก็ต้องบอกว่า โปรแกรมอยู่ในหน่วยความจำนะครับ โปรแกรมนะครับเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการนำคำสั่งมาเรียงต่อๆกันนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ทำงานนะครับ ก็จะมีการอ่านนะครับ อ่านคำสั่งต่างๆ โดยอะไรครับ โดยหน่วยควบคุมหรือ ซี ยู นะครับ ซี ยู จะเป็นคนอ่านนะครับ ซี ยู จะเป็นคนไปเอาคำสั่งมาประมวลผลนะครับนะพอ ซี ยู เอาคำสั่งมา decode เสร็จปุ๊บก็ส่งไปให้ เอ แอล ยู นั่นเองนะครับ มี ซี ยู เอ แอล ยู นะ เอ แอล ยู คือ Arithmetic Logic Unit นะครับ ก็คือหน่วยคำนวณทางตรรกะบวกลบคูณหารเปรียบเทียบค่านะครับอ่ะทีนี้หน่วยควบคุมพออ่านคำสั่งปุ๊บก็เอามาประมวลผลใน ซี พี ยู นะครับ โดยวงรอบในการทำงานของ ซี พี ยู ก็ประกอบด้วยรูปนี้นะ เหมือนที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เนาะ มีการ fetch นะครับ ดึงข้อมูลจากหน่วยความจำแล้วก็มีการ decode พอ decode เสร็จปุ๊บก็มา execute execute เสร็จแล้วก็ store store แปลว่าเก็บนะครับอ่าดูนะครับขั้นตอนการทำงานพื้นฐานมี สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่งนะครับ ขั้นตอนการนำเข้าข้อมูลหรือ fetch นะครับ fetch ก็คืออ่าหน่วยควบคุมหรือ ซี ยู ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะนำคำสั่งภาษาเครื่องหนึ่งคำสั่งมาจากหน่วยความจำหรือมาจากแรมนั่นแหละนะครับ เอามาพักไว้ใน register นะ register ก็คือหน่วยความจำของ ซี พี ยู เลยนะครับ อยู่ใกล้ ซี พี ยู ที่สุดเลย เร็วที่สุดในบรรดาหน่วยความจำนะครับ ทีนี้ register นะครับก็จะอ่าก็จะเตรียมเตรียมให้กับ ซี พี ยู เตรียมข้อมูลให้กับ ซี พี ยู นะครับ register ก็จะเพิ่มตัวเพิ่มค่าตัวนับประจุตำแหน่งคำสั่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้ระบุตำแหน่งที่จะประมวลผลใน ซี พี ยู ใน cycle ถัดไปนะครับ register ก็จะเป็นคนคอยเรียงนะครับ คอยเรียงอะไรครับ เรียงคำสั่งที่จะป้อนให้กับ ซี พี ยู ในการทำงานต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซี พี ยู ปัจจุบันนี้ทำงานแบบ pipeline นะครับ pipeline ที่ผมอธิบายไว้เบื้องต้นเนาะ ก็คือพอเสร็จคำสั่ง พอเสร็จคำสั่งปุ๊บก็ไปดึงไปดึงมาใหม่เลยนะครับ pipeline ก็จะประมวลผลแบบนี้นะครับ ไอ้ขีดตรงนี้นะ ไอ้ขีดแดงๆเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับ จะต้องเท่ากัน ผมอาจจะขีดไม่เท่ากันนะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเท่ากันนะครับ พอขั้นที่หนึ่งนะครับ ส่งต่อให้ขั้นที่สองแล้วนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็ไปเอาอะไรครับ ไปเอาคำสั่งมาใหม่นะครับ ก็คือทำงานเป็นสายไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าทำงานแบบ pipeline นะครับ pipe แปลว่าท่อไลน์แปลว่าเส้นนะครับ นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ หลังจาก fetch เสร็จกันนะครับ ก็จะมา decode นะครับ decode คือการถอดรหัสนะครับ เมื่อรหัสคำสั่งเข้ามาอยู่ใน register ของ ซี พี ยู แล้วนะครับ หน่วย ซี ยู หรือหน่วยควบคุมเนี่ย ก็จะถอดรหัสคำสั่งนะ ถอดรหัสคำสั่งและก็จะส่งข้อมูลไปยัง เอ แอล ยู นะครับ เอ แอล ยู คือหน่วยคำนวณตรรกะนะครับ อ่า อันนี้ หนึ่ง สอง ผ่านไปแล้วนะ คือ fetch นะครับ fetch ออกมาจากหน่วยความจำแรมแล้วนะครับ เอา fetch แล้วเอามาจากไหน เอามาไว้ไหน เอามาไว้ใน register นะครับ เอาไว้ใน register จากนั้น decode ซี ยู ก็จะ decode นะ ซี ยู decode เสร็จแล้วก็ส่งให้ เอ แอล ยู ไปทำอะไรครับ ไป execute ก็คือทำนะครับทำเสร็จปุ๊บทำเสร็จแล้วก็มาเก็บไว้ใน แรมนะครับ หรือเก็บไว้ใน register แล้ว register ก็จะส่งมาให้ แรม อีกทีนึงประมาณนั้นนะครับ วงรอบการทำงานมีแค่นี้นะครับ อันนี้ผมเอามีมีหลายรูปให้เนี่ยพอจะได้อาจารย์จะได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เห็นไหม รูปนี้ก็จะบ่งบอกว่าอะไรเป็นคนทำอะไรเนาะ เห็นไหม อย่างรูปนี้บอกว่าอะไรครับ fetch เนี่ยไป fetch มาจากไหน fetch มาจากแรมนะครับ เอาไปให้ใน ซี ยู นะครับ แต่ ซี ยู ไม่ได้บอกเนาะว่าเอามาเก็บไว้ไหน เอามาเก็บไว้ใน register นะครับ ซี ยู ก็ decode นะ ถอดรหัส ถอดรหัสเสร็จปุ๊บก็ส่งไปให้ เอ แอล ยู เอ แอล ยู ก็จะทำการ execute นะครับ คือการประมวลผลการการคำนวณอะไรต่างๆ แล้วก็พอประมวลผลเสร็จก็เอามาเก็บไว้ใน register หรือเก็บไว้ใน RAM นะครับ ขั้นตอนนะครับ ต่อนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ หรือ execute นะครับ หน่วยความจำ เอ แอล ยู นะครับ ก็จะทำการคำนวณโดยใช้ข้อมูลที่ได้รับมาจาก ซี ยู หรือรับมาจากการถอดรหัสคำสั่งนะครับ แล้วก็พอทราบว่าต้องการทำอะไรปุ๊บ มันก็จะทำตามคำสั่งนั้นนะครับ หลังจากนั้นพอทำตามคำสั่งเสร็จปุ๊บ ก็มีการ store แปลว่าเก็บนะครับ หลังจากนั้นก็จะเก็บนะ เก็บไว้ไหน เก็บไว้ใน register หรือเก็บไว้ในหน่วยความจำอย่างที่ผมอธิบายไว้เบื้องต้นนะ ในรูปนี้มันเขียนมาเขียนมาที่แรมเลย แต่ความจริงแล้วนะครับ มันอาจจะมี re อะไรครับ register อยู่ตรงกลางนะ register ก็เป็นหน่วยความจำที่อยู่ใกล้กับ ซี พี ยู ที่สุดใช่ไหมนะครับ มีถ้าเกิดมีข้อสอบถามว่าอะไรไวที่สุด เราต้องตอบว่า register นะ ไวที่สุดเลยนะครับ ในบรรดาหน่วยความจำนะครับ แต่ถ้าถามว่าแรมที่ไวที่สุดคือแรมอะไรคือคือ cache นะครับ cache คืออะไรครับ cache คือแรมที่เร็วที่สุดนะแรม cache คือ S RAM นะมี D RAM กับ S RAM นะ S RAM เนี่ยก็จะเป็นเป็นพวกเอาไว้ทำ cache เอาไว้ทำอะไรพวกนี้เอาไว้ทำหน่วยความจำที่ไวๆนะครับ แต่ว่า S RAM เนี่ยจะจุข้อมูลได้น้อยนะไวแต่น้อย ส่วน D RAM ก็จะเก็บได้เยอะแต่ก็ช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องหน่วยความจำนะครับด้านด้านล่างๆนะครับ ก็จะมีอธิบายนะ อันนี้อธิบายไว้เบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องความเร็วของ ซี พี ยู นะครับ ความเร็วของ ซี พี ยู นะครับ วัดตามจำนวน Machine Cycle นะครับ Machine Cycle นับเป็นเฮิร์ตซ์หมายถึงนะครับจำนวน Machine Cycle เนี่ยที่ทำได้ต่อ หนึ่ง วินาที ตอนนี้ ซี พี ยู เนี่ยใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยมันสามารถทำได้ประมาณ ห้าพัน ล้านคำสั่งต่อ หนึ่ง วินาทีนะครับ อย่างที่ผมวงเล็บไว้เห็นไหมครับ อีกนัยหนึ่งอาจคิดกลับกันได้ว่าใน หนึ่ง วินาที ซี พี ยู ทำงานได้กี่รอบนะครับ อ่าเนื่องจากจำนวนวงรอบที่ดำเนินการเนี่ยมีจำนวนมากนะครับ อ่าเราจะมามัวนับทีละรอบไม่มีหน่วยวัดเนี่ยไม่ได้นะครับพอมันมีจำนวนมากเนี่ยเราจึงใช้หน่วยเลยครับเป็นเมกะเฮิรตซ์กิกะเฮิรตซ์อ่าในการนับนะครับตอนนี้หน่วยในการนับคือ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ยังไม่มียังไม่มีมากกว่านี้นะครับยังไม่มีมากกว่านี้เดี๋ยวจะไปอธิบายข้างล่างว่าทำไมมันถึงมีมากกว่านี้ไม่ได้ นะครับ อยู่ในแค่ระดับกิกะเฮิรตซ์เท่านั้น อ่า ซี พี ยู ในยุคเก่าๆนะครับการทำตามคำสั่งแต่ละคำสั่งจะต้องทำวงรอบทำคำสั่งให้จบก่อนนะครับวงรอบเนี่ยทำให้ให้จบก่อนนะครับ จากนั้นจึงทำวงรอบคำสั่งต่อไปนะครับแต่ ซี พี ยู ยุคปัจจุบันเห็นไหมได้มีการพัฒนาให้ทำงานไวขึ้นโดยมีการแบ่งวงรอบคำสั่งนี้เป็นวงรอบย่อยๆอีกมีเทคนิคคือ pipeline ที่ผมอธิบายไปนะครับ pipeline ที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ pipeline เนี่ยจะทำให้การทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยไวขึ้นนะครับโดยทำงานวงรอบแรกเสร็จนะ ก็จะมีอ่านมีการอ่านคำสั่งรอบต่อไปเข้ามาด้วยนะครับอธิบายไปแล้วนะตรงนี้นะครับทำให้การทำงานของ ซี พี ยู นั้นมีความเร็วขึ้นมากเลยนะครับ คือพอสมมติมีคนอยู่ทั้งหมดสี่คนนะมีคนอยู่สี่คนนะครับ คนที่หนึ่งนะครับทำหน้าที่อย่างที่แฮมเบอร์เกอร์ที่ผมอธิบายนะ ทำหน้าที่เอาแฮมเบอร์เกอร์เอาขนมปังมาเรียงคนที่สองเอาเนื้อใส่คนที่สามเอาผักใส่คนที่สี่ส่งให้ลูกค้านะครับหลังจากที่เอาขนมปังมาเรียงปุ๊บนะครับส่งต่อให้คนที่สองไอ้นี่เรียงขนมปังมาอีกรอบนึงเลยนะครับก็คือทำทำงานของเองทำงานของเองโดยไม่ต้องว่า ปกติ ซี พี ยู สมัยก่อนเนี่ยก็คือเอาขนมปังส่งมาให้คนที่สองไอ้คนที่หนึ่งยังรออยู่นะรอให้คนที่สี่ส่งให้ลูกค้าเสร็จก่อน มันถึงจะไปเอาขนมปังมาใหม่แต่ปัจจุบันนี้นะครับ หยิบขนมปังมานะครับพอส่งต่อให้คนที่สองปุ๊บมันรีบหยิบขนมปังมาเลยนะครับดังนั้นมันจะทำงานได้ไวขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ อันนี้คือให้อาจารย์จินตนาการนิดนึง <laughs> นะครับ ปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหน่วยความเร็วของ ซี พี ยู เนี่ยนะครับจะประมวลผลได้สูงสุดในหน่วยกิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับยังไม่ไปแตะจนถึงเทราเฮิรตซ์นะครับเนื่องจากตอนนี้ นะมันเกิดปัญหาเลยครับความร้อนนะเกิดปัญหาความร้อนนะครับตอนนี้เนี่ยนะเราไม่สามารถนำ ซี พี ยู ไปแตะถึงห้าสิบกิกะเฮิรตซ์ด้วยซ้ำเนื่องจากปัญหาความร้อนนั่นเองนะครับคือไปแตะแล้วมันจะไหม้ซะก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการ overclock ซี พี ยู นะครับจาก ซี พี ยู ห้ากิกนะครับ อาจจะ overclock ไปที่แปดกิก นะครับการ overclock เนี่ยนะมันจะทำให้ ซี พี ยู ร้อนมากนะครับจะต้องมีการทำอะไรครับต้องมีการระบายความร้อนนะครับตอนนี้มีไนโตรเจนมีอะไรเนี่ยมีการระบายความร้อนนะเทคโนโลยีการระบายความร้อนก็มานะครับสำหรับใครที่จะเล่นเกมอะไรหนักๆนะครับอยากจะ overclock ซี พี ยู คือ ซี พี ยู ห้ากิกนะครับอยากจะ overclock overclock ก็คือทำให้สัญญาณนาฬิกาเนี่ยมันมันไปมากกว่าเดิมอีกนะครับ อ่าเหมือนแต่งเครื่องรถยนต์เนี่ยนะครับ นะครับพอแต่งเครื่องรถยนต์ไปแล้วนะครับ มันก็ต้องมีการบำรุงรักษาอะไรให้มากหน่อยนะครับ ก็เหมือนกับ ซี พี ยู นี่แหละนะครับ ถ้าเกิดเราไป overclock มันนะครับ จากมาทำงานปกติ ห้า กิก ไป overclock ให้เป็น แปด กิกนะครับ ก็ต้องมีการระบายความร้อนมันให้ได้มากๆนะครับ ไม่งั้นมันก็ไหม้นะครับ ก็เสียนะครับ ซี พี ยู ที่น่าสนใจในปัจจุบันนะครับ หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู นั้นนะครับ เปรียบเสมือนมันสมองของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ค่ายนิยมใช้นะครับของมันสมองคอมพิวเตอร์เนี่ยนะก็มือ Intel กับ เอ เอ็ม ดี นะครับ และอนาคตอาจจะมี Apple ด้วยนะ Apple ก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรมาแจมด้วยนะครับ ตอนนี้ Apple ผลิตเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เอามาใส่ไว้ใน iPad iPhone นะครับ ผลิตเป็นของตัวเองนะครับ แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ในโลกนี้นะครับ ก็จะมีแค่ สอง บริษัทคือ Intel กับ เอ เอ็ม ดี นะครับ ซึ่ง Intel กับ เอ เอ็ม ดี เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยห้าสิบนะ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะ เมื่อก่อนเนี้ย เอ เอ็ม ดี มีส่วนแบ่งแค่ สิบห้า เอง สิบห้า ยี่สิบห้า พอ เอ เอ็ม ดี คิดอะไรครับ Ryzen R Y Z E N นะครับ เทคโนโลยี Zen เจ็ด นาโนเมตร นะ เจ็ด เอ็น เอ็ม เนี่ยนะ เอ เอ็ม ดี ตีตลาดนะครับ ทีแรก Intel ชอบดึงราคา ซี พี ยู ให้มันสูงนะครับ เอ เอ็ม ดี มาก็ดึงราคาให้มันต่ำลงแต่มีประสิทธิภาพ อ่า เกือบจะเท่ากัน นะครับ ตอนนี้ เอ เอ็ม ดี ก็เลยมีมีส่วนแบ่งการตลาด ห้าสิบ ห้าสิบ ในตลาดของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั้นนะครับ เนื่องจาก เอ เอ็ม ดี ไม่ค่อยมี connection มากเท่าไหร่เท่า Intel นะครับ ก็เลยตอนนี้นะ เอ เอ็ม ดี ก็ยังมีมียังแพ้อยู่ ยังแพ้ในเรื่องของตลาดโน้ตบุ๊กตลาดแท็บเล็ตอยู่ นะครับ แต่ว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นาน เพราะว่าตอนนี้ เอ เอ็ม ดี แซง Intel ไปแล้วในเรื่องของเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร Intel ยังเป็น สิบสี่ นาโนเมตรอยู่เลยนะครับกำลังซุ่ม สงสัยตอนนี้กำลังซุ่มพัฒนา เจ็ด นาโนเมตรให้ทัน เอ เอ็ม ดี อยู่ นะครับ แต่โดยรวมแล้ว ซี พี ยู Intel Core i เนี่ย จากการทดสอบเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับ ปรากฏว่าแม้ว่า เอ เอ็ม ดี จะมี เจ็ด นาโนเมตรนะครับ แต่ Intel เนี่ยก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ว่ามันแรงกว่าจากการทดสอบนะครับ สิบสี่ นาโนเมตรก็ยังเร็วกว่า แต่ผมว่าในอนาคต เอ เอ็ม ดี น่าจะทำให้ให้ให้ ซี พี ยู ของมันเนี่ย ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี น่าจะน่าจะแรงกว่า Intel ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้บริษัท Intel นะครับ Intel คือบริษัทแรกของโลกนะครับที่ผลิตไมโครโปรเซสเซอร์หรือผลิต ซี พี ยู นะครับ Intel นั้นเป็นชื่อบริษัทที่ผลิต ไอ ซี หรือไมโครโปรเซสเซอร์ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าคอมพิวเตอร์อะไรเซิร์ฟเวอร์กับมินิไมโครคอมพิวเตอร์นะครับ Intel นะครับก่อตั้งโดยกอร์ดอนมัวนะครับกฎของมัวไงรู้จักไหม กฎของมัวนะครับกฎของมัวคือ ชิปทรานซิสเตอร์นะครับจะเพิ่มขึ้นทุกๆสองเท่าในทุกสองปี นะครับ ตอนนี้คือกำลัง จะทลายกฎของมัวกันอยู่นะครับไม่ใช่ทลายกฎสิตอนนี้กำลังพยายามจะทำให้กฎของมัวมันเป็นจริง นะครับเนื่องจากกฎของมัวนะตั้งไว้ซะยากเหลือเกินนะตอนนี้มันเริ่มมีทางตันแล้ว นะครับ ตอนนี้กฎของมัวก็เริ่มเริ่มจะมีทางตันเนาะแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยถ้าเกิดควอนตัมคอมพิวเตอร์มานะครับ เทคโนโลยีตอนนี้ของมัวเป็นแบบนี้ใช่ไหมของมัวเป็นแบบนี้นะมันจะขึ้นแบบนี้ควอนตัมคอมพิวเตอร์มาจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับจะขึ้นแบบนี้ <laughs> ขึ้นแบบนี้เลยนะครับเพราะควอนตัมคอมพิวเตอร์กำลังผลิตอยู่นะครับกำลังคิดค้นกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้เรื่องควอนตัมนะครับก็ลองไป search ดู นะครับควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะไม่ใช้เลขฐานสองกันละ นะครับจะใช้ควอนตัมนะครับ ซึ่งผมก็เคยศึกษามาแต่ผมอธิบายยังไม่ได้เนื่องจากยังไม่ยังไม่แก่กล้าพอนะครับอ่ะ กลับมาเรื่องของ Intel เอ เอ็ม ดี นะครับ Intel เนี่ยนะครับตั้งโดยกอร์ดอนมัวนะครับแล้วก็ โรเบิร์ต นอยส์นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของ Intel ไม่ใช่ ซี พี ยู นะมันเป็น แรมนะครับ Intel เป็นบริษัทที่ผลิตแรมนะครับ ทำหน้าที่เป็นหน่วยความจำชั่วคราวของคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากที่คิดค้นแรมเสร็จแล้ว Intel ก็ต่อยอดไปผลิตชิ้นส่วนอื่นๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ผลิตอะไรครับไมโครโปรเซสเซอร์หรือ ซี พี ยู ตัวแรกของโลกขึ้นมานะครับ ซี พี ยู ของ Intel นะครับได้เป็นชิ้นส่วนสำคัญของคอมพิวเตอร์ยุคใหม่นะครับ อ่าจนสุดท้ายเนี่ย Intel นะครับก็เป็นผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับในปีอะไรครับมีปี เก้าสิบสอง นะครับเป็นปีที่ผมเกิดมาได้แค่สองปีเอง <laughs> ปี สองห้าสามห้า นะครับ กลายเป็นผู้ผลิต ซี พี ยู ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ อ่าอันนี้คือตัวท็อปนะของ ซี พี ยู เนาะดูรูปนะอันนี้ Core ไอ เก้า นะตัวท็อปของ Intel นะครับส่วน Ryzen เก้า นะ Ryzen Ryzen เก้า ก็เป็นตัวท็อปของ เอ เอ็ม ดี นับ Ryzen เก้า นี้เทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตรนะครับ อันนี้ Core ไอ เก้า นี้เทคโนโลยี สิบสี่ นาโนเมตรนะครับอันนี้คือมันใหญ่นิดนึงชิปมันจะใหญ่อันนี้ชิปมันก็จะเล็กแต่ทรานซิสเตอร์มันก็จะเล็กลงนะครับอันนี้ทรานซิสเตอร์จะใหญ่อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก นะครับ ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาของ Intel เลยแหละนะครับ เอ เอ็ม ดี อ่ะมาดูประวัติ เอ เอ็ม ดี กันนะ เอ เอ็ม ดี คืออะไร เอ เอ็ม ดี คือ Advanced Micro Device นะครับเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เหมือนกับ Intel เลยนะครับ เอ เอ็ม ดี กับ Intel เนี่ยเมื่อก่อนพนักงานของทั้งสองบริษัทเนี่ยนะอยู่บริษัทเดียวกันนะครับแต่ว่าแตกออกมานะครับแยกกันออกมานะครับตั้งเป็น Intel กับ เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเป็นลูกกระจอกของ Intel มาโดยตลอดนะครับ <laughs> ก็คือทำทำยังไงก็ไม่ทันเขาสักทีนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เอ เอ็ม ดี ก็จะมีการทำอะไรครับ เอ เอ็ม ดี จะ ตัดราคานะครับตัดราคาแข่งในตลาดตลาดรองนะครับส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ เอ เอ็ม ดี นะครับก็พัฒนา ซี พี ยู ขับเคี่ยวมากับ Intel มาตลอดหลายสิบปีนะครับ แม้ปัจจุบันประสิทธิภาพการทำงานของ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี คอต่อคอเนี่ยนะน้อยกว่า Intel แต่จำนวนคอและเทรดนะครับมีมากกว่า Intel นะ จำนวน core ของ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี จะมีมากกว่า Intel นั่นหมายความว่าใน ซี พี ยู หนึ่งตัวเนี่ยมีคนทำงานมากกว่านะถ้า เอ เอ็ม ดี สมมุติ เอ เอ็ม ดี มีคนทำงานอยู่ หก คน Intel มีคนทำงานอยู่ สี่ คนนะครับแต่คนทำงาน สี่ คนนี้ของ Intel เนี่ยมีประสิทธิภาพดีกว่าคนทำงาน หก คนของ เอ เอ็ม ดี พอนึกภาพออกเนาะนะครับเหมือนกับเราทำงานกลุ่มกับเพื่อนนะครับกลุ่ม สอง คนเสร็จก่อน <laughs> กลุ่ม สี่ คนยังไม่เสร็จเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ Intel ก็แต่ เอ เอ็ม ดี ก็กำลังพัฒนานะครับกำลังพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่ากว่านี้นะครับอ่ะ เอ เอ็ม ดี นะครับมี core และก็ thread มากกว่า Intel แต่ด้วยเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตรนะทำให้หักลบกบกันแล้ว เอ เอ็ม ดี ก็สามารถพัฒนาสู้กับ Intel ได้นะครับตอนนี้ เอ เอ็ม ดี มีตัวท็อปคือ Ryzen เก้า นะเป็นรุ่นท็อปสุดนะอย่างที่ผมอธิบายไป ในระยะหลังนะครับที่ผมเล่าให้ฟังนะ Zen นะเทคโนโลยี Zen เนี่ยสถาปัตยกรรม Zen เนี่ยนะครับ Intel เออ เอ เอ็ม ดี เนี่ยทำได้ดีจนแซงหน้า Intel ได้แล้ว เพราะว่ามันมี เจ็ด เจ็ด นาโนเมตรนะนี่ผมย้ำเลยนะ ตอนนี้เทคโนโลยีของเรามาถึง เจ็ด นาโนเมตรแล้วนะครับก่อให้เกิดการแข่งขันและลดราคามากนะ เมื่อก่อน Intel เนี่ยครองตลาดอยู่คนเดียวนะครับ จะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้นะ ตอนนี้นะครับ เอ เอ็ม ดี มาตัดราคานะครับ จะขายแพงก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนไปใช้ เอ เอ็ม ดี กันหมด ก็ต้องดั้มราคาลงมานะครับ ตอนนี้คือโจทย์ของ Intel ก็คืออะไรครับ จะต้องมีการก้าวข้ามสถาปัตยกรรมเก่าแล้วเดินหน้าเต็มตัวกับ สิบ นาโนเมตร กับ เจ็ด นาโนเมตร ให้ทัน เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี นะปัจจุบันก็ยังถูกมองว่าเป็นตลาดรองเนาะนะส่วนใหญ่เป็น ซี พี ยู ราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพมันก็คุ้มนะ คุ้มกับราคาที่จ่าย โดยเฉพาะคอเกมที่ชอบ overclock นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ เอ เอ็ม ดี กันนะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับมีส่วนแบ่งการตลาด ห้าสิบ กับ ห้าสิบ แล้วนะนะครับ เป็นเป็นเรียกว่า สิบ ปีนะครับ สิบ กว่าปี เพิ่งจะมาแซงกันนะ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเป็นจะเป็นคนที่ท้าทาย Intel อยู่ตลอดเวลา เมื่อก่อนเนี้ยนะ เมื่อก่อนนี้ การผลิต ซี พี ยู หกสิบสี่ บิตเนี่ย บริษัทแรกที่ผลิต หกสิบสี่ บิตได้เนี่ยคือบริษัท เอ เอ็ม ดี นะครับ พอ เอ เอ็ม ดี ผลิตได้ Intel ทำไงนะครับ ต้อง speed ตัวเองก็ผลิต หกสิบสี่ บิตได้เหมือนกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับตลาดคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยมีส่วนแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับ ส่วนตลาดคอมพิวเตอร์พกพา เอ เอ็ม ดี ยังตามอยู่หลายเท่าตัวเนาะนะครับ เปรียบเทียบ ซี พี ยู ของทั้งสองค่ายนะครับ ทีนี้การเลือกใช้ ซี พี ยู นะครับ อาจจะออกข้อสอบระวังให้ดีนะครับ ซี พี ยู เนี่ยนะครับ เวลาเราเลือกใช้นะ มันก็คล้ายๆกับรถยนต์นะครับ มันก็มีตัวรองตัวท็อป มีตัวต่ำตัวล่างนะครับ เหมือนกัน ซี พี ยู นะครับ ตัวล่างสุดนะ ตอนนี้ของของ Intel ก็คือ Core ไอ สาม ของ เอ เอ็ม ดี ก็คือ Core i อะไรครับ เอ้ย Intel Core ไอ สาม เอ เอ็ม ดี Ryzen สาม นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นการดูหนังฟังเพลงทั่วไปพิมพ์เอกสารเล่นเกมเบาๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ ซี พี ยู แรงมากนะครับ กลุ่มใช้งานทั่วไปเนาะ กลุ่มที่ สอง กลุ่มใช้งานระดับกลางนะครับ เป็น Ryzen ห้า กับ Intel Core ไอ ห้า นะครับ กลุ่มนี้นะครับไม่ต้องการดูหนังฟังเพลงเหมือนอันแรกนะ แต่ยังต้องการเปิดใช้งานโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์หลาย ๆ เบราว์เซอร์นะครับ หรือเล่นเกมออนไลน์บ้างนะครับ อันนี้คือระดับกลางนะครับ เป็น Core ไอ ห้า ตัดต่อวิดีโอได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไประดับสูงนะ ระดับสูงคือกลุ่มที่ต้องการใช้ ซี พี ยู แรงนะครับ พวกคอเกมนะครับ แล้วก็พวกทำงานกราฟิกตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อภาพที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ อันนี้ก็จะใช้ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด แล้วก็ Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มใช้งานเฉพาะทางเกมเมอร์ hardcore นะครับ กลุ่มนี้ต้องการ ซี พี ยู ระดับ High End High End คือระดับสูงสุดเลยนะครับ นั่นคือ ซี พี ยู Core ไอ เก้า กับ Ryzen เก้า นั่นเองนะครับจำยังไงจำยังไง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ สาม นี่ต่ำสุดนะ แล้วก็ เก้า นี่สูงสุดนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสอบถามมาก็สามารถตอบได้ละนะครับ